สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ประกอบขนาด สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับผม โอเคตู้ใบนี้ก็ จัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ภายในก็จะมีระบบไฟมีพื้น มี ฝ้าเรียบร้อยนะครับผม ตู้ใบนี้ก็สีขาวทั้งภายนอกและภายในนะฮะ แล้วก็ขอบอลูมิเนียมก็จะเป็นสีดำนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ รับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับ แล้วก็มีบริการขนส่งทั่วประเทศด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม ลานผลิตก็อยู่ ถนนสามหกเยื้องๆกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้าชม ลานผลิตได้ทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ